สวัสดีค่ะ ร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้านำเสนอนะคะ ในส่วนของปีกค้างคาวค่ะ ของทางร้านเรานะคะ อันนี้เป็นผลงานของร้านเราเองค่ะ เป็นเกรดมีเนียมนะคะ 6061 และ 6063 นะคะ ปีกนะคะ เป็นอลูมิเนียมหนา 6.3 มิลค่ะ อกจะอยู่ที่ 5 เซนนะคะ ตัวนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันนะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวที่เป็นรูเฉียงหรือว่ารูสไลด์เนี่ยนะคะ คุณลักษณะพิเศษในการใส่เชือกเข้าไปนะคะ ก็คือ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราให้ดูตัวเก่าก่อน ตัวเก่าจะเป็นการใส่เชือกแบบนี้นะคะ จะเป็นช่องแล้วก็เป็นหลุมแบบนี้นะคะ ช่องแบบนี้ค่ะ เวลาเราใส่เชือกเข้าไปนะคะ เราจะใส่จากทางด้านนี้แล้วก็ใส่ไปที่ซ้ายสุดและขวาสุดของแต่ละข้างนะคะ เวลาเราใส่เราก็ต้องใส่จากข้างในไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะเอาออก เราก็ต้องเอาจากด้านนอก ถ้าเกิดว่าเราใส่หลายเส้น ใส่จากด้านนอกแล้วเอาออกก่อน เอาออกเอาออกถึงจะเอาด้านในออกได้อย่างนี้นะคะสำหรับคนที่จะเปลี่ยนนะคะ แต่ปีกตัวใหม่ที่เป็นรูเฉียงหรือรูสไลด์ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะใส่เชือกนะคะ ช่องใดก็ได้ เราใส่เข้าไปแล้วนะคะ ก็เข้าตามช่องของแต่ละช่องนะคะ ใส่ซ้ายสุดหรือขวาสุด หรือว่าจะเป็นช่องที่2ที่3ที่4ที่5อย่างนี้ก็ได้นะคะ พอเราใส่ไปแล้วนะคะ สมมุติว่าเราใส่สัก3เส้นนะคะ เราต้องการที่จะเอาในสุดเนี่ยออกนะคะ เราก็สามารถที่จะลูดสายนะคะ ขึ้นมาด้านบนนี้ได้เลยขึ้นมาทางด้านบนนี้ได้เลยนะคะ โดยผ่าน จุด2 3 4ไปได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเคลื่อนจุดนั้นๆเลยนะคะอันนี้เราจะเอาเข้าเอาออกคือทำได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องเอาทุกๆอันออกนะคะ โอเค ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็สั่งซื้อได้มีบริการปลายทางจ้ะเรามีทั้งสองอย่างนะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลย ราคาก็จะแตกต่างกันนะคะ ในส่วนของสองแบบนี้ ค่ะ สนใจก็ทักมาถามได้นะคะ ตัวนี้เป็นปีกรูเฉียงนะคะ หรือรูสไลด์นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบเดิมที่เรามีค่ะ แบบหลุมนะคะ โอเค สวยๆค่ะ งานสวยมาก เดี๋ยวดูกัน นะ ตามนี้เลย นี่นะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ โอเค สนใจก็ทักมาถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ